ข้ามีนามว่าแอนนาลิส แอนนาลิส แลนคาสเทอร์ บุตรสาวและผู้สืบทอดคนเดียวของตระกูลโนเวเลต ตระกูลของข้านั้นเป็นชนชั้นสูงของฝรั่งเศสมาช้านาน โดดเด่นด้านการเล่นดนตรี การขับร้อง การวาดภาพงานศิลปะ และการถ่อมตัวมีมารยาท ท่านทวดวินเทอร์นั้นมีพรสวรรค์ด้านการบรรเลงดนตรีทุกชนิด ท่านทวดเรสเลนามีพรสวรรค์ด้านการขับร้องและการเต้นรำ หลังจากที่ท่านทั้งสองตัดสินใจหมั้นหมายและแต่งงานกัน ก็ก่อตั้งตระกูลโนเวเลตขึ้นมา ในปัจจุบันตระกูลของข้าเป็นที่รู้จักกันในนามนักดนตรีแห่งยุโรป และข้าคือผู้สืบทอดคนล่าสุดของตระกูล ท่านพ่อพร่ำสอนข้าว่า การจับอาวุธ จับดาบ เป็นหน้าที่ของพวกข้ารับใช้ อย่าให้มือของเราไปจับสิ่งที่สกปรกและไม่จำเป็นต่อตระกูล ข้าได้แต่เพียงเล่นดนตรีและเต้นรำตามที่ชนชั้นนั้นได้กำหนด แล้วทำไมเราถึงกำหนดชีวิตตัวเองไม่ได้ล่ะ ตอนนี้ข้านั้นได้อายุครบ 18 ปีแล้ว ข้าจำเป็นที่จะต้องไปเรียนโรงเรียนตามที่ท่านพ่อกำหนดไว้ให้ข้า โรงเรียนนั้นมีนามว่า MajesticAcademy